สวัสดีครับ วันนี้ผมขับรถพาเที่ยว จากชลบุรีมุ่งหน้าศรีราชานะครับ ผมจะขับรถพาไปชมเกาะลอยศรีราชา ด้านขวามือคือห้างโรบินสันศรีราชา ก่อนจะไปเกาะลอยผมจะพาแวะเข้าไปในย่านการค้าย่านธุรกิจ ที่ศรีราชานครนะครับ ที่แยกนี้กลับรถไม่ได้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายที่แยกนี้จะไปโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ผมจะขับรถเลี้ยวขวา ที่แยกถนนสุรศักดิ์1ตรงนี้นะครับ เมื่อขับรถมาจนสุดถนนสุรศักดิ์1ผมก็จะขับรถเลี้ยวขวาเข้าถนนเจิมจอมพลครับ ถ้าขับรถตรงไปก็จะถึงเกาะลอยแต่ผมจะเลี้ยวเข้าไปในย่านการค้าก่อนนะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนน ศรีราชานคร3 ย่านการค้าศรีราชานครนี้นะครับ มีทั้งโรงแรม ร้านอาหาร โดยเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรงพยาบาล เป็นแหล่งรวมของทุกสิ่งทุกอย่างในอำเภอศรีราชาครับ ปกติช่วงเวลาเย็นและค่ำจะเป็นช่วงที่มีผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก สังเกตได้นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นจะมีเป็นจำนวนมาก แต่ช่วงนี้โควิดระบาดก็เลยจะเงียบเหงากว่าปกติมากๆเลยครับ ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปห้างโรบินสันศรีราชา ทางด้านหน้าก็จะเห็นคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่นะครับ ผมขับรถออกจากศรีราชานคร เลี้ยวขวาเข้าถนนเจิมจอมพลอีกครั้งนะครับ ขับรถมุ่งหน้าสู่เกาะลอยศรีราชา ด้านซ้ายมือจะเป็นทะเลนะครับ หอนาฬิกาวงเวียนเกาะลอย ผมเลี้ยวซ้าย ขึ้นสะพาน ไปที่เกาะลอยครับ เกาะลอยอยู่ข้างหน้านะครับ สะพานแห่งนี้มีชื่อว่าสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ตรงไปด้านหน้าจะเป็นท่าเรือข้ามไปเกาะสีชังครับ ผมจะขับรถพาวนรอบเกาะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือศาลเจ้าแม่กวนอิม ถัดจากนั้นก็เป็นศาลเทพเจ้ากวนอู ตรงนี้ครับ ลานจอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะข้ามเรือไปเกาะสีชัง จากสะพานเราสามารถมองเห็นตัวเมืองศรีราชาอยู่ข้างหน้าครับ ออกมาจากเกาะลอยผมจะขับรถเข้าถนนสุรศักดิ์2ซึ่งจะเชื่อมกับถนนสุขุมวิทนะครับ ถ้าถึงถนนสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายก็จะกลับไปที่ชลบุรี เลี้ยวขวาก็จะไปพัทยาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอกาสหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ฝากติดตามด้วยครับ